ทางเข้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นบ้านของเจ้าของบ้าน แล้วบ้านเราก็ อยู่ข้างๆ บ้านเราอยู่ชั้นบนค่ะ วันนี้ move in เข้าบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะไปซื้อของใช้เข้าบ้าน ซึ่งก็ ส่วนมากก็น่าจะเป็นของที่จะเอาไว้ทำกับข้าว เพราะว่าของใช้อะไรที่บ้านเขาก็ มีไว้ให้หมดแล้ว อันนี้บรรยากาศย่านที่เรามาอยู่นะคะ Kingsford บรรยากาศเงียบสงบมาก บ้านแถวนี้แบบน่ารักค่ะ วันนี้ move in เข้าบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านที่อยู่ที่ Kingsford ที่คลิปที่แล้วบอกไว้ ว่าเอ่อได้ทรายบ้านเองเนาะวันนี้เข้าบ้านวันแรกก็คือ เพิ่งกลับจากในเมืองไปซื้อของใช้แบบเครื่องครัวเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆ แบบอะไรอะ น้ำปลา อุ้ยติดชิ้นหัว ซอสหอยนะคะ ก็คือถ้าใครจะมาไม่ต้องห่วงนะ ที่นี่ไทยทาวน์แบบมีขายของไทยทุกอย่างก็ไปซื้อน้ำพุงน้ำพริกอะไรมานะคะ เพราะว่าต้องการความนัว เพื่อนเพื่อนหลายคนทักมาถาม ว่าหาบ้านยากไหม เราอะมาอยู่นอกเมืองนะคะ ไม่ได้อยู่ในซิดนีย์ ซี บี ดี เนาะ โซนที่เรามาอยู่อะมันเป็นเหมือน เออเขาเรียกว่า Eastern Suburb อะคือแบบออกจากเมืองมาอีก น่าจะประมาณ หกเจ็ด กิโลอะไรประมาณนั้น แต่ว่ารถบัสก็คือมาถึงนะคะ แล้วก็มันอยู่ใกล้มหาลัยเรา อืม ก็เลยถ้าเพื่อนคนไหนแบบสนใจออกมาอยู่นอกเมืองอะไรเงี้ย ก็อาจจะให้คำแนะนำได้ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากเข้าไปอยู่ในเมือง อันเนี้ยคือ คือไม่ชัวร์ไม่แน่ใจก็ไม่ไม่กล้าให้คำแนะนำนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนครัวนะคะ มีตู้เย็นไมโครเวฟ แล้วก็เตาแก๊ส เราเจ้าของบ้านแบบน่ารักเวอร์เขาก็แบบว่า เตรียมน้ำมาให้ เตรียมน้ำไว้ให้ เออ แล้วก็มีขนมให้ด้วย ร้านผักเราซื้อมาเอง แล้วก็มีแบบ แก้ว ชาเชออะไรแบบดีเนาะ ก๊อกน้ำก็คือมีน้ำร้อนน้ำเย็น แล้วก็ เอาน้ำมา กรอกกินได้เลย ที่นี่ อันสีฟ้าๆนั่นคือ ที่ฉีดชำระนะคะ เราคือคนไทย <laughs> มี washing machine ให้ด้วย แต่ว่ามันไม่ทำงานนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอามาเปลี่ยนให้วันจันทร์ อันนี้มันไม่มีที่อบอ่ะ เขาก็เลยจะซื้อแบบมีที่อบมาให้เลย ตอนแรกเราก็ถามเจ้าของบ้านนะคะ ว่าแบบมีที่ฉีด มีสายฉีดไหมเหมือนที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบเปิดรูปให้เขาดู เขาเรียกว่า bidet spray นะคะ เขาก็บอกว่าแบบ เออไม่มี ไม่มีที่ออสเตรเลียเขาไม่ใช้กัน แต่ว่าไอเข้าใจนะว่าที่ไทยอ่ะใช้ เพราะว่าที่อินโดนีเซียบ้านไอเขาก็ใช้เหมือนกัน แต่ว่าที่นี่ไม่มี แล้วเขาอ่ะเคยแบบติดตั้งในบ้านเขาแล้ว เขารู้สึกว่ามันมีปัญหามาก เพราะว่าปั๊มน้ำมันแบบมันไม่ทำงานหรืออะไรสักอย่างแล้วไอ้บ้านเราที่เราอยู่อะเขาบอกว่ามันสูง นิดนึง ก็เลยทำให้แบบการติดตั้งปั๊มมัน จะไม่แบบ stable อะไรเงี้ย เราก็อ่ะโอเคโอเค ไม่มีก็ไม่มี เราก็เลย นั่นนะคะ เราพกมาจากที่ไทย ก็แบบมีประโยชน์อยู่นะ แนะนำนะ ใครที่จะมาพกอีกที่ฉีดมาด้วย อืม แต่ที่พักที่เราไปพัก บ้านคนจีนอ่ะ เขาก็ทำนะคะ เขาก็ติดตั้งไอ้สายฉีดให้ แล้วร้านอาหารไทยบางร้านก็มีเหมือนกัน อืม นั่นแหละ แล้วก็ห้องนอน ก็ยังไม่มีอะไรนะ เขาก็มีหมอนมีเอ่อ เครื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องนอนเนาะชุดเครื่องนอนไว้ให้เรียบร้อย อันนั้นเขาบอกว่าเป็นไอ้ ที่ อะไรอะเหมือนเป็น ผ้านวม ซึ่งอันนั้นเอาไว้ใช้ เอ้ยไม่ใช่ดิ ถูกแล้วนี่หว่า อันนี้เป็นผ้าห่ม ฉันจะให้ดูทำไม ไม่รู้ อืม อันนี้กระเป๋าที่ยังไม่ได้จัด และใดๆ ห้องนั่งเล่น แถมเครื่องดูดฝุ่นและพัดลมมาให้นะคะ อืม ทีวีที่สามารถดูช่อง ของออสเตรเลียได้ ช่อง local อ่ะ อืม บ้านที่นี่เขาก็จะมีจ่ายค่าบอนเนาะ เป็นเหมือนค่ามัดจำแบบ ค่าประกันเหมือนหอพักที่เมืองไทยอะ feel แบบว่าเออมัดจำไว้เป็นค่าประกันถ้าเกิดว่าตอนที่อยู่ย้ายออกแบบไม่มีของแตกหักเสียหายอะไรเขาก็จะคืนให้เราเต็มจำนวน ซึ่งไอ้เงินบอนเนี้ยตามกฎหมายที่ออสเตรเลียเนี่ยก็คือ ห้ามจ่ายเกินสี่ week สมมุติว่าเอ่อเหมือนบ้านเช่าเรานะคะ เช่าอยู่ที่ ห้าร้อย ดอลลาร์ per week เนาะ ถ้าเกิดว่า สี่ week ก็คือห้ามจ่ายเกิน สองพัน เออ สองพัน ดอล แล้วก็ไอ้ค่าบอนเนี้ย ตามสัญญา Residential Tenancy Agreement อะ มันก็จะระบุไว้ว่าเงินเนี้ยจะต้องถูกส่งไปให้หน่วยงานกลางของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ็น เอส ดับเบิลยู Government อะเหมือนแบบรัฐบาลของรัฐ New South Wales อะเขาเรียกว่าอะไรวะ Fair Trade อะไร something นะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ เออซึ่งเราก็เลือกได้ว่าจะโอนบอนไปให้หน่วยงานนี้โดยตรง หรือว่าจะโอนผ่าน landlord แล้ว landlord ก็จะต้องโอนไปให้หน่วยงานเนี้ยภายใน สิบ วันนะ จากที่อ่านสัญญามา ส่วนค่ามัดจำ เอ้ยไม่ใช่ ค่าเช่าล่วงหน้า เออ ค่าเช่าล่วงหน้ามันก็เป็นเหมือนสมมติเหมือนเราใช่ปะเข้าอยู่วันที่สิบอย่างเงี้ย เออเราก็จะต้องจ่ายตั้งแต่วันที่เราจ่ายบอนก็คือสมมติวันที่หก เออ เราก็จะต้องจ่ายค่าบอนสองพันบวกค่าเช่าอีกห้าร้อย อืม ซึ่งไอ้ห้าร้อยเนี้ยมันก็จะเป็นวันที่สิบ ก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่สิบจนถึง วันที่สิบเจ็ดก็คือหนึ่ง week แล้ววันที่สิบเจ็ดเราก็จ่ายค่าบ้านอีกรอบหนึ่ง ประมาณนั้นนะคะ minimum stay นะคะ เราเห็นในสัญญามันจะเขียนว่ามันก็จะมีให้เลือกเนาะหกเดือนหนึ่งปีสองปีสามปี หรือว่าแบบ เอ่อนอกเหนือจากนั้นก็เขียนเข้าไปได้ แต่ว่า ตามสัญญาเนี่ย ในช่วงระหว่างระยะเวลาที่เราทำสัญญากับ เอ่อไม่ว่าจะเป็น agent หรือ landlord เองนะคะ ก็คือเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นค่าเช่าเนาะตามกฎหมายแล้ว แต่ว่าเมื่อไหร่ที่หมดสัญญาแล้วเราอยากจะแบบขยายสัญญาหรือต่อสัญญาใหม่อะเขาก็สามารถที่จะ มีสิทธิ์ที่จะขึ้นค่าเช่าได้ เออ อืมประมาณนั้น นั่นแหละ แล้วก็บรรยากาศแถวบ้านก็คือโอเค เจ้าของบ้านเป็นคนอินโดนีเซียโอเคพูดไปแล้วอืมหมดแรง